หมอเฟิร์น แพทย์หญิงปุณฑริกา ตันตยานุสรณ์เปิด Clinic ต้อนรับสาวๆ ทีมมิสแกรนด์ 2024 เรียกได้ว่าปังแบบฉุดไม่อยู่แล้วล่ะค่ะสำหรับคุณหมอแพทย์หญิงปุณฑริกา ตันตยานุสรณ์กรรมการผู้จัดการ Fern Clinic ศัลยกรรมความงามเสริมจมูก ตัดปีก Subbrow Lift ยกคิ้ว ตาสองชั้น และคุณอภิญญา ศรีตะวัน CEO Fern Clinic ซึ่งงานนี้ถือว่าเป็นการการันตีความปังของ Fern Clinic ที่ยืนหนึ่งเรื่องความเป๊ะของการทำศัลยกรรม และมีการบอกต่อในโลกออนไลน์มากที่สุด ล่าสุดทาง Fern Clinic ได้ต้อนรับสาวๆ ทีมมิสแกรนด์นนทบุรี 2024 และมิสแกรนด์สมุทรสาคร 2024 เพื่ออัพความสวยก่อนที่จะขึ้นเวทีระดับประเทศ พร้อมเผยเคล็ดลับเทรนด์ศัลยกรรมความงาม 2024 ค่ะ
สวัสดีค่ะหมอเฟิร์นนะคะแพทย์หญิงปุณฑริกา ตันตยานุสรณ์ค่ะเป็นเจ้าของ Fern Clinic นะคะ
ครับสวัสดีครับ ผมต้นอภิญญาสิตวันนะครับ เป็น CEO Fern Clinic ครับ
ก็ที่นี่นะคะเราเป็น Clinic ศัลยกรรมความงามนะคะเรามุ่งเน้นถึงการแก้ไขปัญหารอบดวงตานะคะไม่ว่าจะเป็นการทำ Subbrow Lift นะคะตาสองชั้นนะคะแล้วก็หัตถการทั้งการผ่าตัดและการยกกระชับโดยการใช้เครื่องค่ะเทรนด์ความงามในสมัยปัจจุบันนี้นะคะก็คือต้องบอกเลยว่าคือคนไข้เนี่ยเป็นคนที่ชอบอะไรที่น้อยแต่มากนะคะคืออยากจะสวยขึ้นแต่ว่ายังคงความเป็นตัวเองอยู่นะคะดังนั้นเนี่ยการออกแบบนะคะแล้วก็การทำกรรมวิธีแล้วก็ค่านิยมของตอนนี้จะค่อนข้างที่ชอบอะไรที่เป็นธรรมชาตินะคะคือสวยขึ้นแต่ว่าเป็นธรรมชาติดังนั้นเนี่ยหัตถการชูโรงของเรานะคะที่คนไข้นิยมมาทำมากที่สุดที่ Fern Clinic นะคะตอบได้เลยค่ะว่าจะต้องเป็น Subbrow Lift นะคะเพราะว่าชั้นตาของคนไข้เนี่ยบางคนนะคะสวยอยู่แล้วแต่แค่ต้องการปรับให้ดูสดใสมากยิ่งขึ้นดังนั้นหัตถการนี้จะค่อนข้างตอบโจทย์ในคนไข้กลุ่มนี้ค่ะ ต้องบอกว่างานพวกนี้มันเป็นงานฝีมืองานละเอียดนะคะดังนั้นเนี่ยบางอย่างเทคนิคเนี่ยนอกจาก บางทีทำคล้ายกัน ใช้วัสดุอุปกรณ์เดียวกันแต่บางทีต้องบอกเลยว่าออกมาไม่เหมือนกันเพราะว่าบางทีเทคนิคเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะคือมันเกิดจากประสบการณ์ที่เราสั่งสมมานะคะแล้วเราก็มีการปรับใช้ตลอดแต่ว่าในส่วนของทีมแพทย์เนี่ยหมอจะมีการแชร์นะคะเราจะมีการแชร์ว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้ผลลัพธ์เนี่ยออกมาดีที่สุดสำหรับคนไข้ค่ะดังนั้นต้องบอกเลยว่า ยังไงก็จะไม่เหมือนกับที่อื่นแน่นอนอยู่แล้วค่ะก็ขอฝาก Fern Clinic ไว้ด้วยนะคะสำหรับคนไข้นะคะหรือว่าท่านไหนที่มีคุณแม่หรือว่าคุณลูกนะคะที่อยากจะทำตาสองชั้นหรือกังวลเกี่ยวกับปัญหารอบดวงตานะคะแต่ว่าไม่อยากจะมีแผลเยอะกังวลการเรื่องของพักฟื้นนานอยากจะให้คิดถึง Fern Clinic เป็นที่แรกค่ะ
อยากจะขอบคุณดรเฟิร์นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณ Fern Clinic นะคะที่ให้สปอนเซอร์เป็นสปอนเซอร์กับมิสแกรนด์นนทบุรีค่ะ แล้วก็อยากจะฝากความสวยนะคะ ให้ Fern Clinic ดูแลความสวยค่ะ
คือเรารู้สึกว่า character ของเขาค่อนข้างชัดนะคะแล้วก็ทีนี้เนี่ยคือ ผู้เข้าประกวดเนี่ยค่อนข้างมีเขาเรียก character ที่หลากหลายและแต่ละคนเนี่ย มี character ที่ชัดเจนนะคะ เราก็เลยอยากจะแบบว่าอย่างของน้องดีไซน์เนี่ย character เขาค่อนข้างชัดเจน ดูน่ารักสดใส และค่อนข้างที่กล้าแสดงออกนะคะ เราก็เลยจะสนับสนุนเขาในตรงนี้ค่ะ
คือเราอยากให้เขาแบบมีความสวยที่เจิดจรัสมากยิ่งขึ้นฉายแสงได้มากยิ่งขึ้นครับเปิดเผยความงามที่อยู่ในตัวน้องให้ออกไปสู่ผู้คนให้มากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะแต่คนไข้นะคะ หรือว่าชมคนไหนนะคะ ก็คือมีปัญหากังวลใจในเรื่องของความงามในเรื่องของผิวพรรณนะคะ สามารถดู role model ได้แบบน้องดีไซน์นะคะ ก็คือทางคลินิกเนี่ยเราได้ดูแลความสวยให้กับน้องดีไซน์นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่หมอเฟิร์นแล้วก็คุณพี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็
วันนี้เป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้มาขอบคุณอย่างเป็นทางการ วันนี้เปรี้ยวก็จะรับมา drip ผิวกันด้วย เพราะว่าการ drip ผิวเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ การที่ผิวเราผ่องออร่านะคะ จะทำให้เราดูเจิดจรัสบนเวทีแน่นอน และที่สำคัญเรามีการเก็บตัวที่ภูเก็ตด้วย วันนี้ต้องขอฝากตัวกับพี่หมอเฟิร์นนะคะ
ทีนี้เนี่ยคือเรายังมีเวลาในช่วงก่อนที่จะเก็บตัวนะคะ ในเรื่องของการ drip วิตามินผิวเนี่ยโอเคส่วนหนึ่งนะคะ การยกกระชับส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งคือในเรื่องของความ glow ฉ่ำวาวของผิวหน้านะคะ เราก็จะมีการพวก ดูแลในเรื่องของพวกทรีทเมนต์นะคะแล้วก็จะเป็นการฉีดวิตามินผิว
ซึ่ง
direct อยู่ตรงผิวหน้าให้น้องเลยค่ะ
แล้วพิเศษกว่านั้นก็คือเรามีสูตรเฉพาะของหมอเฟิร์น
ใช
ที่ไม่มีที่อื่นที่มอบให้น้องปูเปรี้ยวโดยเฉพาะ
่
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เพื่อความ special
ใช่ค่ะ
สำหรับคน special จาก
เฟิร์นคลินิก
คลินิก Special จากเฟิร์นคลินิก
ใช่ค่ะ คือเราก็จะมีการ mix up สูตรภายในของคลินิกเรานะคะ แต่ว่าต้องบอกว่าทุกตัวยาเนี่ยได้มาตรฐานผ่านอย.นะคะ แต่ว่าเราก็จะ customize นะคะ ก็คือดีไซน์คือตัว product เนี่ยให้เหมาะสำหรับสภาพผิวของนางงามแต่ละคนว่า อย่างวันนี้น้องปูเปี้ยวอาจจะมี ผิวยังขาดน้ำอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะ mix up เพื่อจะแก้ปัญหาในจุดๆนั้นค่ะ
วันนี้นะคะอยากฝากมากๆเลยสำหรับคลินิกพี่หมอเฟิร์นของเรา บอกเลยว่าเข้ามาวันนี้ตรงจุดแน่นอน ใครมีปัญหาตรงไหนบนใบหน้าหรือว่าผิวตัวของเรานะคะปรึกษาพี่เฟิร์นได้เลยพี่หมอเฟิร์นนะคะ ก็คือจะแก้ปัญหาให้ตรงจุดแล้วก็ตอบโจทย์แน่นอนที่สำคัญเอ๊ะราคาย่อมเยาถูกต้องไหมคะพี่หมอเฟิร์น่
ใช ค่ะ
อ๋อถ้าสำหรับหนูเลยนะคะ ก็อาจจะเป็น เติมเต็มในบางส่วนที่ยังขาดอยู่ แล้วก็ในเรื่องของหน้าฉ่ำ glow เพราะว่าหนูยังเป็นคนผิวขาดน้ำแบบที่พี่หมอเฟิร์นได้บอกมาข้างต้นค่ะ
ค่ะ
เอต้านิวครบสบทุกข่าว